แอฟทักษอรเขียนการ์ดถึงสงกรานต์เตชะณรงค์เรียกได้ว่าเป็นนางเอกสาวสวยที่หลายท่านเนี่ยรู้จักกันดีนะคะ คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวอย่างสาวแอฟทักษอรนางเอกสาวแถวหน้าของวงการ และยังมีลูกสาวสุดที่รักอย่างน้องปีใหม่ ที่เรียกได้ว่าตอนนี้ก็กำลังน่ารักเลยแล้วค่ะทางด้านของสาวแอฟทักษอรที่แม้จะเลิกลากันไปนะคะความสัมพันธ์กับนางเอกดังในระหว่างคุณแอฟทักษอรและอดีตสามีอย่างสงกรานต์เนี่ยก็ยังคงทำหน้าที่ความเป็นพ่อเป็นแม่ ให้กับลูกสาวอย่างน้องปีใหม่เป็นอย่างดีแล้วค่ะ ช่วยกันเลี้ยงลูกสาวได้อย่างดีเยี่ยมมาก และต้องบอกเลยนะคะว่าล่าสุดนี้มีภาพความน่ารักเมื่อทราบว่าสงกรานต์ไม่สบาย งานนี้ลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนอย่างน้องปีใหม่เอง ก็ได้ไปหาคุณพ่อทำการ์ดอวยพรส่งกำลังใจให้คุณพ่อ โดยบอกว่ารักคุณพ่อขอให้หายเร็วๆนะคะ หนูเป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ๆนะ และในการ์ดใบนั้นมีข้อความเล็กๆของสาวแอฟเขียนอวยพรว่าหายเร็วๆนะคะ แอฟนี่ก็เป็นอีกหนึ่งข้อความค่ะ ซึ่งคุณสงกรานต์เองเนี่ยก็ได้มีการโพสต์ภาพออกมาให้ได้เห็นเลย โดยบอกว่าหายแล้วค่ะ ยังไงทางทีมงานก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับคุณสงกรานต์นั้นหายเร็วๆด้วยค่ะ